ไฮไลท์ของรายการป้าชมพู่ป้าทับทิมทูป้าวาไรตี้สองป้าชิมชิลพาไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
กัดกัดก่อนเลยกัดก่อนเลย ถ้าไม่ถ่ายจังหวะที่กัดกัดมากเลยนะอุ้ยมันหวานอ่ะ จริงป่ะ อืม เป็นไง อร่อยมากเลย จริงเหรอ คือมันไม่ใช่ขนมปังธรรมดาอย่างที่เราคิดอ่ะ เหรอ
เขาก็บอกมันทำเหรอ
ไม่แต่ตัวบานมันไม่ใช่ขนมปัง อ๋อ มันมันคือมันคือมันคือขนม
ใช่ไง เมื่อกี้ใช้เหมือนพวกนี้ใช้แป้งอัลมอนด์ทำเนี่ยป้าใช้อัลมอนด์ป่นทำอ่ะ
ดูทีมันกินหัวท้ายด้วยว่ะ
อะไรวะ
มันกินไม่ไหว ก็ชิมไงเพราะมันมันมันคือขนมอ่ะ อ่ะป้ามากิน
ช่วงสองป้า How to เข้าใจตัวเองด้วย mbti สมมติว่าใครมีลูกมีหลาน
อืม
แล้วเราก็แบบว่าเราก็ชอบให้คนเขาแสดงออกถูกปะให้เด็กแสดงออก
ค่ะ
บางทีเด็กไม่ไม่แสดงออก เราก็อย่าไปคิดว่า เออทำไมเด็กไม่กล้าหรือไม่มั่นใจ
อาใช่
จริง ๆ เขาอาจจะเป็น introvert ก็ได้ คือเขามีความสุขกับการที่เขาอาจจะแบบอ่ะเล่นเปียโนคนเดียวอ่าหรือว่าการเล่นแบบอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านไม่ต้องไปออกสังคมมาก
อืมๆ ค่ะ
เราก็อย่าไป push เขาหรือว่าผลักดันให้เขาอุ๊ยเขาต้องไปแสดงบนเวที หรือต้องไปร้องเพลงไปเต้นอะไรอย่างนั้น
อาๆเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเอ่อเราเข้าใจเรื่องตรงนี้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเอ่อมันอาจจะฝืนความรู้สึกของเขา
ค่ะ ๆ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้